เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับเกม
天哪，我的肝都谢了。
มาจองเว2 อีกเช่นเคยนะฮะพบกับผมไฟเยอร์นักกดโน1นะครับผมวันนี้นะครับมาทุนเบาๆ1999นะฮะ bet กันที่
好歹让我吃一个嘛。
50 ละกันนะครับคุณผู้ชมไป ลุยกันเลย คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม มาแล้ว ยังไงเอ่ยไหลต่ออ้าวมีวายมาด้วยจังหวะนี้ ไหลต่อรัวๆเลยนะคุณผู้ชม แหม ไปอีก จะมี free game ไหม ฮึบ มาไหลลงมาไหม free game เนี่ย จะมี free game ไหลลงมาไหมคุณผู้ชม โอ้โหแม่นึกว่าจะมี free game ไหลนะ เอาวายคู่แบบนี้
全
อาหาไหลเต็มๆคุณผู้ชม มีวายมาอีกแบบนี้ยังไงเอ่ย ไหลอีกคุณผู้ชม สุดยอดมากๆเลยฮะบวก500กว่าเลยนะ วายมายังไง ต่อวายกันอีกนะ มาต่อไหมล่ะ โอ้โหคุณผู้ชม สุดยอดมากๆนะครับตอนนี้ โอ้โห ไหลไม่หยุดแล้วเนี่ยจังหวะนี้ยังไง โอ้โห 1,600 ไหลไป 1,600 เลยฮะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆเลยนะ เรามีทุนเพิ่มแล้วนะฮะเราต้องเบ็ดเพิ่มนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลานะฮะ จัดไปจัดใหญ่แบบนี้วายมาอีกนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากๆ ไหลหน่อยเอามากดเทอร์โบปุ๊บไหลรัวๆไหลรัวกว่าเดิมอีกยังไง ไป ไหลอีกโอ้โหนึกว่าจะไหลอีกนะ มา ครับ มีวายมาแบบนี้ยังไงต่อ ไหลลงมาต่อยังไงเอ่ยมีวายต่ออีกโอ้โหแหมนึกว่าจะมี free game บ้างนะ ไป แม่ free game ไม่มาเอ๊ะแปลกๆนะคุณผู้ชมอ้าวพูดปุ๊บก็แตกใหญ่เอาแตกใหญ่เลยคุณผู้ชม 1,575 free game มาแล้วแบบหน่อๆ สุดยอด
5条，5条，
โอ้โหคุณผู้ชม
5条，
วาย ไหลอีก แม่ วายมานะ เอาไหลต่อ เอาวายมาอีก แหมไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ ยิ่งไหลเยอะยิ่งคูณนะคุณผู้ชมคูณ10เลยนะ
全中。
ไหลอีกคุณผู้ชม โอ้โห 1,650
五条。
โอ้โหไหลใหญ่เลยคุณผู้ชม ฟรีเกมรอบนี้นี่แตกไป 3,000 กว่าแล้วนะ ลงมาหน่อย แม่ หอมปากหอมคอนะครับผม ไม่แย่เลยจริงๆ
二条。
วายต่อเอายังไงเอ่ยวายมาอีกแล้ว
东园一点红。
ฮึบโอ้โห
五条。
ไหลใหญ่คุณผู้ชมมีวายคู่มา
东园一点红。
โอ้โหไหลใหญ่อีกแล้วคุณผู้ชมมาไม่หยุดแล้วคราวนี้
五条。
ยังไงเอ่ย 3,000 กว่า สุดยอดมากๆเลยฮะ วาย
五条。五条。二条。二条。
วายมาอีก
二条。
เออ
红中。
หงจุ้งว่ะ
五条。东园一点红。二条。五条。二条。
วายมาอีก ไหลมาหน่อย เออ โอ้โหคราวนี้วายเต็มหน้ากระดานแน่นอนคุณผู้ชม
二条。
เต็มหน้ากระดานอีกแล้ว สุดยอดมากๆเลยนะฮะ เอาละครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณแล้วนะคะทุนแค่ 2,000 นะโอ้โหได้มา 17,000 แล้วนะครับผม ก็เติมเป็นรอบที่2เนาะก็โอเคนะฮะไม่แย่เลยนะ โอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม